ผมให้ท่านดูข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เพื่อจะได้รู้บรรยากาศ ท่านจะเห็นว่า ข่าวปัญหาเรื่องอื้อฉาว ในพรรคก้าวไกลตอนนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับติดต่อมาหลายวันแล้วนะครับเรื่องการคุกคามทางเพศ มาดูไทยรัฐสิครับ ไทยรัฐเช้าวันนี้พาดหัวตัวใหญ่นี่ถือว่าตัวเขาเรียกหัวไม้นะในอดีต แสดงว่าอารมณ์ของสังคม อารมณ์ที่ อยากจะรู้ข่าวบก.เขาประเมิน เขาเลยเอาข่าวก้าวไกลมาบอกชัยธวัฒน์เล็งขับปูอัด ซัดไร้สำนึกขอโทษไม่จริงใจ นี่ก็เรียกว่า มาถึงจุดที่จะต้องขับวันนี้ไม่รู้ว่าขับหรือยังนะครับตรงนี้น่าจะได้รู้ผลแล้ว มาเดลินิวเช่นเดียวกันครับ ชัยธวัฒน์ หัวหน้าพรรคนะจัดหนักปูอัดนัดถกด่วนซัดจิตไร้จิตสำนึกหึ่ม พอมานี่ผมให้ดูท่านดูสองฉบับ พอมาถึง หนังสือพิมพ์ ติ่งเผด็จการนี่เขายังรักษาคุณภาพได้ดี นะครับ พาดหัวเลยครับ ซัดสอสอหื่นไร้สำนึก ชัยธวัฒน์นัด4 พย.ถกขับออก ก็คือนัดวันนี้นะครับนี่หนังสือพิมพ์เช้านะ ขับออกปูอัดโค้งขอโทษแต่เมินรับผิด แต่ข่าวอื่นมีนะครับแต่นี่ผมให้ท่านดูข่าวใหญ่ ข่าวไทยโพสต์นี่ไม่ต้องบอกเลยมันชัดดีเหลือเกินเด่นเลยนี่ลักษณะพาดหัวของเขา มติชน ปรากฏว่าข่าวใหญ่กลายเป็นเรื่องเงินดิจิตอล อันนี้เห็นชัดนะครับว่าข่าวการเมืองของมติชนนั้น เขาให้ความสำคัญกับเรื่องก้าวไกลเล็กลง อาจจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาเอาข่าวใหญ่พาดหัวคือเศรษฐาจอสรุปเงินดิจิตอลจบก่อนวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ดังนั้นเรื่องเงินดิจิตอลนี้ที่มีการถล่ม นายกเศรษฐา ผมว่าวันนี้เขาตั้งหลักได้แล้วและท่านเศรษฐาบอกให้ท่านฟังให้ฟังท่านคนเดียว คือไอ้เจ้าหลานชายผม จุลพันธ์เนี่ย คงจะไปพลาดท่าแต่เอาเถอะครับ ไปพลาดท่าแล้วก็ถูกนักข่าวอาวุโสอย่าง คุณสุรยุทธ์ต้านซะจนเป๋ตอนนี้ก็จบหยุดไปก่อน เศรษฐาเขากุมเลย แล้ววันนี้เข้าใจว่าปักหลักแล้วคือไม่ถอย เดินหน้าอย่างเดียว ส่วน กลัวจะเจ้าปปช.ขู่บอกว่าจะต้องติดคุกติดตารางแบบเก้าแบบ จำนำข้าว ผมประเมินสถานการณ์แล้วว่าไม่ใช่ครับ นั่นเป็นสถานการณ์บริบทอดีต ดังนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าอย่างนี้ปักหลักแล้ว เอาละครับเดินหน้าต่อไป แล้วก็บอกว่า4จังหวัดนำร่องเปิดผับถึงตี 4อันนี้เดี๋ยวผมจะคุยกับท่าน นะครับ ท่านดู จะเห็นนะครับผมวงแดงไว้เรื่องของก้าวไกลเหลือเล็กนิดเดียวเป็นข่าว เป็นภาพข่าวเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็แต่ว่าในข่าวสด ยังพาดหัวตัวใหญ่อยู่ เรื่องของชัยธวัฒน์ก้าวไกลชัยธวัฒน์ ซัดปูอัดไร้สำนึกเร่งพรรคขับอีกรอบหนึ่ง แนวหน้า แน่นอนการลงหัวข่าวจะแตกต่างกัน อย่างไทยโพสต์อย่างเงี้ยชัดเจนเลยแม่หื่นเลยสสหื่น แนวหน้าสสปูอัดตั้งโต๊ะแถลงโต้คุกคามทางเพศขอโทษแต่ไม่ลาออกเอาละ ผมให้ท่านดูหัวข่าว แล้วให้ดูอารมณ์ ผมว่าอารมณ์นี้ ยังเป็นกระแสหลัก พูดง่ายๆว่าก้าวไกลยังเหนื่อย เฉพาะแก้ตรงนี้นะ แต่ถ้าผ่านวิกฤตนี้ได้ก้าวไกลก็จะแข็งขึ้นแล้วจะกลายเป็นบรรทัดฐานว่าพรรคการเมืองหนึ่งได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว คือตรวจสอบพฤติกรรมของสส ที่กระทำการคุกคามสตรี ไม่ยอมรับสิทธิสตรีพูดแต่ปาก หลายพรรคก็อาจจะมีครับ แต่นี่คือพรรคก้าวไกลเขาเดินหน้า แน่นอนครับออกกำลังนั้นเหนื่อยแต่แข็งแรง ให้กำลังใจ อารมณ์ของการ์ตูน คุณอรุณนะครับ ก็ยังบอกวาดรูปคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรค พายเรือ ปรากฏบอกก้าวไกลฟันสสคุกคามทางเพศขับพ้นพรรคหนึ่งคน นะครับรอดหนึ่งคน รอดหนึ่งคือรูยังรั่วอยู่ <laughs> แม่ท่านก็มีอารมณ์ขันดี นะครับเห็นชัดเจนดี ทีนี้เรามาดูข่าวอื่นที่สำคัญ ในหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ ผมเอาไทยรัฐมาเป็นตัวตั้งหลักก็แล้วกัน วงแดงให้เส้นหนาเลย มหาดไทยโต้เดือดตำรวจ นะครับ หลังโดนเอาคืนจับร้านเชียงใหม่พบ หน่วยเฉพาะกิจปกครองนั่งดื่มเกินเวลา อนุทินเคลียร์ใจสงบศึกสองหน่วย ถ้าท่านดูท่านจะเห็นว่าเป็นข่าวปกติ ก็ไล่จับ ปิดเกินเวลา นะครับ จริงๆข่าวนี้ เป็นข่าวที่ มันเชื่อมโยง กับ ข่าวที่นายกเศรษฐาควงมหาดไทย ไม่ใช่ควงมาโต้กับตำรวจเชียงใหม่นะ มหาดไทยเป็นฝ่ายปกครองคุมเรื่อง การเปิดเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อเศรษฐกิจ ให้ กลางคืน ให้ร้านอาหารกินดื่มทั้งหลายไปถึงตี 4ได้เลยเนี่ย อีกข้างหนึ่งควง นายกชัชชาติเพราะกรุงเทพเป็นหมุดหมายสำคัญ นี่คือกระบวนการ ที่จะแก้ปัญหาผลักดันเรื่องเศรษฐกิจ แม้ท่านจะบอกว่าวันนี้ยังเปิดไม่ได้ แต่ในทางปฏิบัติ ก็เปิดกันอยู่ แต่ใช้ใต้โต๊ะ เสียค่าตงกัน ดังนั้น เรื่องที่ท่านเศรษฐาทำเนี่ยครับ จะเห็นว่า ด้านหนึ่งก็เพื่อส่งเสริม เศรษฐกิจ แต่อีกด้านหนึ่ง ก็เป็นการทำลายผลประโยชน์ ของ การกินใต้โต๊ะผมถึงบอกว่ากฎหมายบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆยิ่งกฎหมายเข้มงวดมาก ค่าตงก็จะแพงขึ้น คือการละเมิดกฎหมายมีเป็นปกติ แล้ววันนี้เรื่องที่จะต้องคุยกันนี้ก็คือเรื่องการละเมิดกฎหมายของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ต่างคนต่างมีอำนาจแล้วก็มีการคานกัน แล้วคานกันปรากฏว่าต่างคนก็ต่างไม่ปฏิบัติกฎหมาย ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่ นี่คือปัญหาโครงสร้างของระบบอำมาตย์ ที่มันเลื้อรังมายาวนานอย่าเพิ่งมาคิดว่าเจอนายกพลเรือนแล้วเลย แย่งกันหาผลประโยชน์ไม่ใช่ครับ ไอ้ยุทธก็ทำ ผมถึงบอกว่าวันที่ประยุทธ์มันยึดอำนาจแล้วมันใช้มาตรา 44 โดยสั่งการให้นายร้อยตรีใช้อำนาจมาตรา 44 ของประยุทธ์ เข้าทหารตั้งแต่ร้อยตรีขึ้นไปนี่มีอำนาจ ทำหน้าที่แทนเหมือน หัวหน้าคสช.ปรากฏว่า หวยบ่อนซ่อง ทั้งหลายเจ้ามือหวย3ตัว ซ่องอะไรที่เขากินกันเนี่ย ทหารไปแบ่งอีก ผมบอกมันยากครับสำหรับประเทศนี้ดังนั้น ความเป็นประชาธิปไตย อันนี้แหละครับจะช่วยได้ แล้วที่สำคัญ ต้องลดอำนาจเผด็จการทีละส่วนเช่นการปิดหนังสือพิมพ์กสทช.มีอำนาจปิดหนังสือพิมพ์เพราะอะไรครับ ข่าวที่ผมจะพูดวันนี้เป็นข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยคือ ข่าวเรื่องนี้ รายงานกันเพียบสนุกเลยครับแต่ไม่เจาะ ไม่วิจารณ์หน่วยราชการ ใช้ข่าวบอกฟ้องมันตัวมันเอง แต่วันนี้ผมจะวิจารณ์ให้ท่านเห็น ว่านี่คือปัญหา ในโครงสร้าง ระบบ ที่ซื้อตำแหน่งก็ต้องมีการเก็บสวย แล้วการเก็บสวยนี่เป็นต้นทางของการกระทำผิดกฎหมาย ออกกฎหมายอะไรไปก็บังคับใช้ไม่ได้ นี่เป็นรูปธรรม คุณเศรษฐาควงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินและผู้ว่าการกทม.ชัชชาติมาแถลงข่าวว่าเอาแน่นะครับ โดยไม่ได้ทำทุกจังหวัดแต่จะมีจังหวัดนำร่องก่อน 4-5 จังหวัดมีกทม.มีชลบุรีมีเชียงใหม่มีภูเก็ต แล้วเชียงใหม่ก็เกิดเหตุตั้งแต่วันฮาโลวีน ยังไม่ได้เปิดให้ ขายกันได้ถึงตี 4นะครับเพราะรู้สึกจะเริ่มเดือนธันวา ดังนั้น คำยืนยันที่นายกประกาศตรงนี้ มัน ก็เลยทำให้เราเห็นว่า แม้ท่าน ไม่ประกาศให้ เปิดขายได้ถึงตี 4มันก็เปิดกันอยู่แล้วครับ แต่จ่ายค่าตงให้ตำรวจ ไอ้กรณีอย่างนี้แหละครับจึงเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นขณะนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในเหตุการณ์ <coughs> วันฮาโลวีน วันฮาโลวีนเขาก็ไม่ได้ มีข้อยกเว้นนะครับ ไม่มีข้อยกเว้น ปรากฏว่าที่ตำรวจเชียงใหม่มีร้านดังชื่อเลอเนิฟ นะครับ เปิดเกินเวลา เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมหาดไทยจากส่วนกลางขึ้นไปจับ นะครับในวันฮาโลวีน แล้วเขาตั้งชื่อสะเพาะเชียวครับ คือฝ่ายส่วนกลางนี่คงจะเป็นเจ้าบทเจ้ากรเหมือนกันนะครับ เขาบอกร้าน อยู่ที่สภ.ช้างเผือก มีการแอบเปิดบริการผิดกฎหมายและเกินเวลาไม่ได้แอบแล้วครับจริงๆก็ เปิดเป็นปกติ ส่วนกลางรู้ ก็ขึ้นไปจับ แน่นอนครับก็ไปกระทบกระเป๋าตำรวจ เป็นอย่างนี้แหละครับ นายกประกาศ ว่าจะใช้ถึงตี 4เริ่มต้นเดือนธันวาแต่ในทางปฏิบัติก็เป็นอย่างนี้ครับ ดังนั้นผมบอกว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราใช้กลไกระบบประชาธิปไตยพูดกันให้มันเต็มที่สื่อมวลชนก็วิจารณ์ได้เต็มที่ มันก็จะเห็นเองว่า การมีกฎหมายจุกจุกจิกจิกจัดการอ้างว่าเพื่อความมั่นคงเพื่อคนจะได้เมาเหล้าน้อยแล้วก็ขับรถจะได้ระมัดระวังจริงๆก็ต้องมีเจ้าหน้าที่อย่างอื่นตรวจตาไปสิครับสิทธิอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรื่องการทำมาค้าขายเนี่ย มันก็น่าจะหาทางลดข้อกฎหมาย โครงการนี้เรียกว่าโครงการสยบสัปเหร่อ แม่ ฝ่ายปกครองส่วนกลางนี่บุกจับร้านอาหารชื่อดังกลางเมืองเชียงใหม่เปิดบริการขายเหล้าเกินเวลา นะครับ ปรากฏว่าเจอลูกค้า เป็นพนักงานการปกครองจากส่วนกลาง นะครับ ในชุดเฉพาะกิจปฏิบัติการป่าช้าแตกคืนวันฮาโลวีน ทลายผับเถื่อนปล่อยโจนั่ง ร้านเหล้า ผมสรุปให้ท่านฟังก็แล้วกัน คือตอน คืนวันฮาโลวีนเนี่ย ก็ มีร้าน เลอเนิฟร้านชื่ออะไรไม่เป็นไรนะครับแต่ให้เห็นถึงโครงสร้าง ส่วนกลางก็ขึ้นไปจับ พอจับเสร็จ อ้าว ก็เลยเรื่องแดง ผู้กำกับ ชุด สน.ช้างเผือกถูกย้ายยกชุด พออีก3 วันต่อมา ตำรวจเขาก็รู้ดิครับ ไอ้ตรงไหนเป็นยังไงนี่รู้หมดอยู่แล้วตำรวจพื้นที่ก็หาอยู่หากินกัน ทีนี้ส่วนกลางมาจับนี่ ก็เจอเข้าไป ปรากฏว่าเมื่อวันที่3 สองวันผ่านมาก็เมื่อวันที่3คืนเมื่อวานนี้นะครับ ตำรวจก็รู้อีกว่า ชุดกรมการปกครองเนี่ย นั่งกินเหล้า อยู่ที่ร้าน เขาเรียกอะไรร้านชั้น9ร้านเลเวล9เลเวล9เป็นผับ ก็รู้ทั้งรู้แล้วครับ ก็จะไปจับแก้แค้นสักหน่อยแหมมาจากส่วนกลาง พอไปจับก็เจอเจ้าหน้าที่ กรมการปกครองจากส่วนกลางที่มาจับ ทับเส้นสัมปทานเมื่อวันก่อน ก็เลยเกิดข้อพิพาทขึ้นสิครับ พอเกิดข้อพิพาทนี้ขึ้น ก็โต้แย้งกัน ว่าเป็นการล้างแค้นเอาละจะล้างไม่ล้างไม่รู้ต่างคนก็ต่างรู้ทางกันแล้วก็ดำเนินการตามทางใครทางมัน กรมการปกครองก็ ยั่วสิครับ ยั่วทำยังไงอ่ะ ผู้ตรวจการก็จะตีคืนอีกสิ บอกว่าที่ตำรวจ เชียงใหม่บอกว่า ชุดกรมการปกครองไปนั่งกินเหล้าเกินเวลาที่ร้านเลเวล9นั้นเพื่อไปฉลองผลงานการจับตำรวจ การจับร้านเดอะเนิร์ฟเมื่อวันก่อนนั้นไม่จริงเป็นการกล่าวหา ก็จะจัดการ ไอ้เรื่องอย่างนี้ นี่คือกลไกของระบบ การปฏิบัติเจ้าหน้าที่ระหว่างตำรวจ ตำรวจก็มีหลายสาย ดังนั้น ถ้าจะทำผิดกฎหมายเนี่ยก็จะต้องจ่าย ตำรวจท้องที่ ตำรวจกองปราบ สอบสวนกลางเพราะขึ้นไปจับได้อีกอันนี้ฝ่ายปกครองขึ้นไปอีก เขาเรียกว่าแสดงบทบาทตีเมืองขึ้นให้รู้ว่าใครใหญ่ ตำรวจท้องที่ก็เสียสิครับ ข่าวอย่างนี้เขาก็ลงข่าวกันเยอะแยะนี่ผมเก็บภาพมาจาก ภาพ ทีวีนะครับของ ทีวีเนชั่นเขา ที่เก็บมาเพราะอะไร เขาเขียนมาชัดเจนเลยว่าวันที่เขาไปจับ เมื่อวันที่3นั้นเนี่ย จับร้านเหล้าเกินเวลาพบเจ้าหน้าที่ปกครองเขามาร์กตัวด้วยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองแต่แปลกครับต้องพลางครับ เจ้าหน้าที่ทำผิดทำไมต้องพลางอ่ะ แล้วการรายงานข่าวนี่แม้รายข่าวละเอียดดีจังแต่ไม่พูดถึงโครงสร้างของระบบรัฐ ว่าไม่ใช่มีเฉพาะเชียงใหม่แต่มีอย่างนี้ทั้งประเทศเพราะมันเริ่มต้นจากระบบซื้อตำแหน่ง เมื่อตำรวจผู้การภาคก็ต้องซื้อตำแหน่งผู้การจังหวัดผู้กำกับก็ต้องซื้อตำแหน่งกันก็ต้องหาเงินกันอย่างนี้พอหาเงิน ฝ่ายปกครองรู้ก็ขึ้นไปเอาสักทีหนึ่ง ปฏิบัติการกวาดล้างพอปฏิบัติการเสร็จดันมานั่งกินอีก ผมถึงบอกว่าวันนี้ครับหัวใจสำคัญก็คือคนมีอำนาจ ใหญ่ทับใหญ่ ทับเส้นกันอย่างนี้ แล้วก็ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยกันทั้งนั้น ตำรวจท้องที่ก็หย่อนยานเรื่องกฎหมาย แน่นอนครับมีผลประโยชน์ ส่วนกลางขึ้นไปจับ ก็น่าจะจบเท่านั้น ดันหย่อนยานอิ่มกัน กูก็จะนั่งกินน่ะ เห็นไหมครับ นี่คือปัญหาของระบบเสร็จแล้วทำไงครับ ก็ทำการทะเลาะกันหน่อย กรมการปกครอง โต้ไม่ได้ฉลองในผับไม่ได้ฉลองในผับแล้วไปทำอะไร บอกว่า ไปสืบครับ <laughs> ปมตำรวจช้างเผือก vs เจ้าหน้าที่ปกครองจับผับเช้าเชียงใหม่เขาบอกเขาไม่ได้ไปฉลองเขาไปสืบจับอีกนั่นไปนู่นเลยครับ ถ้าตำรวจรู้ว่าไปสืบจับนี่ตำรวจไปจับซ้ำอีกนี่มันก็กระไรอยู่ จริงๆก็นั่งดิ้งกันเลยนี่ ก็คือผู้ตนเอง ก็ยังบริโภคอย่างนี้อีก ทำผิดกฎหมายอีก นี่แหละครับบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ใหญ่ทับใหญ่แล้วก็ผิดกับกฎหมาย เดี๋ยวนี้นักการเมืองว่าจริงๆแล้วเบานะครับ เพราะนักการเมืองรู้ว่าจะถูกด่าหนักและประนีประนอมยากเพราะมีฝ่ายค้านตรวจสอบอีก แต่ตำรวจนี่ทำยังไงครับ เกี้ยเซียกัน ระหว่างตำรวจกับกระทรวงมหาดไทย แต่ว่ากว่าจะเกี้ยเซียก็ต้องใช้วิธีตีกินกันหน่อย ผู้ตรวจการทำท่าขึงขัง มีในทีวีนะครับนี่ผมก็เอาไอ้ที่มาอ่านได้ก็คือ จากหนังสือพิมพ์ฝ่ายปกครองโต้เดือดคือผู้ตรวจครับ ฝ่ายปกครองโต้เดือดปมตำรวจเชียงใหม่บุกจับผับเปิดเกินเวลา เจอเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมยันไปสืบข้อเท็จจริงไปนู่นเลยผู้ตรวจคนนี้ชื่อผู้ตรวจรณรงค์ชี้แจงจะเล่นงานตำรวจ สุดท้ายก็โอระพ่อกัน แล้วเดี๋ยวก็จะมีการเจรจาเกลี่ยเสียกันนี่คือระบบราชการประจำเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นระบบการเมืองยาก เพราะว่าระบบการเมืองนั้นมีการตรวจสอบจากฝ่ายค้าน จริงอยู่ครับของระบบราชการนี้ตรวจฝ่ายค้านก็ตรวจด้วย แต่ถ้าเป็นบุคลากรที่เป็นข้าราชการประจำใหญ่กระทบใหญ่ เขาเคลียร์กันแล้วก็จบกันไป บ้านเมืองเรามันถึงไม่ไปไหน ผมฝากเรื่องนี้ไว้ นานๆจะเห็น การกระทบกันแล้วเป็นผลมาจากการซื้อตำแหน่งกันในทุกระดับ ของประเทศไทย การหาสวยส่งเจ้านายขึ้นมาก็เลยต้องเจอสภาพการอย่างนี้ แล้วนี่คือความเป็นจริงที่ พี่น้องจะได้รู้ เนื่องจากสื่อในประเทศไทยก็ไม่สามารถจะลงได้แค่ว่าไปจับแล้วเจอฝ่ายปกครอง นั่งอยู่ที่นั่นแต่ก็ไม่กล้าบอกชื่อเวลาออกภาพก็พลางกันอีก และนี่คือ ข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย